สี่ขันธ์ห้าเป็นอะไรไม่ได้เลยเป็นสมบัติของโลกนี้จะไปบอกว่าไปกราบพระอรหันต์เราจะรู้ตรงเราจะไปกราบตรงไหนแล้วที่มันเป็นอรหันต์นะเขาไม่ได้เป็นที่ธาตุสี่ขันธ์ห้านะที่นั่งโท่ๆหัวโดดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่พระอรหันต์นะมันเป็นไม่ได้นะ อืม มันจะเป็นหยาบหรือเป็นสมบัติของโลกตายก็เน่าเปื่อยผุพังไปนะเราจะหาพระอรหันต์ที่ไหนล่ะ ความมืดบอดของคนเนี่ยสำคัญนะ มันไปเชื่อ พอดังที่ไหนเขาให้ค่ายังไงเรามันเป็นความเข้าใจของเราทั้งหมดเลยไม่มีพระอรหันต์ที่ให้เห็นได้ เพราะสิ่งที่เห็นจะมันเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ธาตุอืม เพราะสิ่งนั้นไม่ใช่พระอรหันต์ถ้าที่นั่งโดดอยู่เป็นพระอรหันต์ได้ ไอ้วัตถุต่างๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรายกขึ้นมาว่านี่เป็นอรหันต์เอาเนี่ยต้นเสาต้นหนึ่งเนี่ยเป็นพระอรหันต์เนี่ยยังน่าเชื่อกว่าเพราะอะไรมันไม่ปรุงแต่งฮะ ไอ้ที่นั่งโดดอยู่เนี่ยมันยังปรุงแต่งได้ มันเป็นอรหันต์ไม่ได้หรอก จิตเป็นอย่างนั้นอ่าขันธ์เป็นอย่างนี้ต้องเห็นอย่างนี้ต้องแจ้งอย่างนี้ รู้แจ้งแทงตลอดแม้แต่คำว่ารู้แจ้งแทงตลอดอ่ะ เราก็ไปให้ค่าแล้วพอมันมีภาษาขึ้นมาเราก็ให้ค่าแล้วรู้แจ้งแทงตลอดต้องเห็นการเชื่อมโยงของมันทั้งหมดเลยว่าก่อนจะนี่มันเป็นยังไงแล้วไปสู่ตรงนี้ไปรู้ตรงนี้ตัวนี้รับภาษาตัวนี้มามากระทบกับตัวนี้ตัวนี้ไปเสวยอารมณ์เนี่ยเนี่ยคือคำอธิบายได้แต่อย่าลืมนะมะม่วงที่มันร่วงมาจากพื้นใบไม้ที่มันหล่นลงมาเนี่ย มันไม่รู้หรอกว่ามันกระทบอะไรมั่งเราเห็นมันแค่ หลุดปึ๊กปลิวมาตัวแตะที่ดิน มันก็จะไปหยุดอยู่ที่ดินแตะที่ดินแล้วถ้ามีลมมันก็ปลิวไป มันเป็นธรรมชาติของมันไม่ใช่จะไปรู้ทุกอย่างระหว่างตกมาแล้วมันมันโดนอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราพยายามว่าคำว่าแจ้งมันต้องรู้ทุกอย่างอะ แจ้งในขันธ์ก็คือรู้ว่ามันเป็นมายา มันเป็นการ ดึงเราเข้าไปสู่ในวังวนเดิมๆหยุดอันนั้นก็ไปสร้างอันนี้ต่อหยุดอันนี้ก็ไปสร้างอันนั้นความคิดอารมณ์ทำงานร่วมกัน เรา เราพยายามที่จะไปตีความในภาษา แล้วก็เอามาลงมือทำเหมือนเราไปวิจารณ์มาแล้วก็มาวิเคราะห์ เอออย่างเงี้ยแต่ธรรมะ ยิ่งเยอะ ยิ่งพยายามพูดยิ่งพยายามอธิบายยิ่งห่างไกลออกไปเรื่อยๆธรรมะมันเหมือน แค่เราหยิบอะไรมาวางปั๊บอย่างเงี้ย มันอยู่แค่ตรงนี้เลย พอเราเริ่มไปหาเนื้อหาสาระมันเราเริ่มเข้าไปดูว่ากระดาษมันเป็นกระดาษกี่ชั้นมันยาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเลยไป มันเลยไปเพราะว่ามันมันเที่ยงมันมาอยู่เนี้ยมันจบตรงนี้เลย มันไม่ต้องไปขยายอะไรมันถ้าเห็นแล้วถ้าเข้าใจแล้วรู้แล้วอะ เพราะมันเป็นความไม่เที่ยงระดับการที่ศึกษาเล่าเรียนความรู้การค้นคว้าความเข้าใจแม้กระทั่งตลอดเวลาทั้งหมด มันยังอยู่นอกหมดเลย ยังอยู่นอก นอกเหนือจากจากสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดทั้งหมดอ่ะ เราจะอธิบายว่าอย่างพูดง่ายๆว่า อย่างขันธ์ห้าเนี่ยเราเข้าใจทุกคนก็เข้าใจ เออเราก็จะไปบอกว่า เป็นรูปหนึ่งนามสี่แต่ถ้าไปพูดถึงตัวปรุงตัวปรุงอธิบายอะไรไปมันก็ได้แค่คำอธิบาย แต่เนี้ยเราก็ไอ้คนปฏิบัติมันก็ไปจำคำอธิบายแล้วก็ให้ค่าตรงนั้นนะ อืม คือสมมุติว่าเราเราจะหยิกตัวเองอย่างเงี้ยเราไปรู้ก่อนว่าเมื่อเกิดการบีบคั้นกดแน่นเข้าไปแล้วจะเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาเงี้ยเนี่ยเราไม่ต้องรู้ก่อนหรอกหยิกปั๊บก็รู้แหละ เพราะความรู้ไม่ได้หมายความว่าต้องรู้ก่อนเออ ความรู้ก่อนอะมันไปปรุงไว้แล้วไงว่าจะเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้แบบโดนยิงแล้วเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ถ้าโดนยิงเมื่อไหร่มันก็รู้ อยากจะอธิบายเรื่องจิตสว่างใส เอออย่างเงี้ยไปอธิบายว่าจิตจิตไม่มีสภาพจิตไม่มีรูปร่าง เออ เออแต่จะพยายามให้มันมีรูปร่าง แต่บอก อย่างคำว่าจิตมีสภาพแค่รู้อย่างเงี้ย ตัวบันทึกอารมณ์เป็นวิญญาณอย่างเงี้ยถ้าเรารู้อย่างนี้ใช่ไหมแต่เราพยายาม ไอ้คนไม่รู้เนี่ยมัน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 ไปรวมว่าวิญญาณเป็นจิตอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็น จิตบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัวจิตเป็นสภาพมีสภาพแค่รู้อ่ะไม่มีรูปร่างไม่มีสีสันไม่มีหน้าตาไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ เออปิดจิตเป็นสภาพนั้นที่พูดถึงระดับจิตนะจิตที่เป็นขันธ์นะ อืม เดี๋ยวคนจะไปเข้าใจว่าจิตเป็นนิพพานจิตตัวนี้เป็นนิพพานจิตมันเป็นอัตตานะถ้ามันยังมีตัวตนอยู่นะจิตนะ เออยังเป็นภาษายังมีชื่อเรียกอยู่นะเออไม่ไม่ใช่ว่า เอาเอาอัตตา ไปสู่ความเป็นอนัตตานะอืม เหมือนเราลากเชือกเส้นหนึ่งไปอ่ะแล้วลากไปเรื่อยๆเชือกไม่มีอ่ะ เอออย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นความหมายแบบนั้นนะ ลากไปเพราะมันขาดเป็นวิ่นมันผุมันพังอย่างสิ่งของที่เราใช้อ่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้หมายความว่า มีแล้วจนมันจางหายจนมันเสื่อมโทรมไปอันนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับธาตุขันธ์นะเพราะธาตุขันธ์มันก็เป็นอะไรไม่ได้ไง ธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นอะไรไม่ได้เลยเป็นสมบัติของโลกนี้จะไปบอกว่าไปกราบพระอรหันต์เราจะรู้ตรงเราจะไปกราบตรงไหนแล้วที่มันเป็นอรหันต์นะเขาไม่ได้เป็นที่ธาตุสี่ขันธ์ห้านะที่นั่งโท่ๆหัวโดดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่พระอรหันต์นะมันเป็นไม่ได้นะ อืม มันจะเป็นหยาบหรือเป็นสมบัติของโลกตายก็เน่าเปื่อยผุพังไปนะเราจะหาพระอรหันต์ที่ไหนล่ะ ความมืดบอดของคนเนี่ยสำคัญนะ มันไปเชื่อ พอดังที่ไหนเขาให้ค่ายังไงเรามันเป็นความเข้าใจของเราทั้งหมดเลยไม่มีพระอรหันต์ที่ให้เห็นได้ เพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ธาตุอืม เพราะสิ่งนั้นไม่ใช่พระอรหันต์ถ้าที่นั่งโดดอยู่เป็นพระอรหันต์ได้ ไอ้วัตถุต่างๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยเรายกขึ้นมาว่านี่เป็นอรหันต์เอาเนี่ยต้นเสาต้นหนึ่งเนี่ยเป็นพระอรหันต์เนี่ยยังน่าเชื่อกว่าเพราะอะไรมันไม่ปรุงแต่งฮะ ไอ้ที่นั่งโดดอยู่เนี่ยมันยังปรุงแต่งได้ มันเป็นอรหันต์ไม่ได้หรอก